สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะ วันนี้เมย์มีความฟินฉบับติ่ง อี พี ที่ สิบห้า มาฝากกันค่ะ ความฟินฉบับติ่ง อี พี ที่ สิบห้า ก็คือ ความห่างเป็นเหตุทำให้ความคิดถึงเริ่มทำงานค่ะเพื่อนๆคะ เพื่อนๆยังจำกันได้อยู่ไหมคะ ที่เมย์บอกไปที่ อี พี ที่แล้วอะค่ะว่า อ่า พี่วอค่ะ ได้ไปเที่ยวนะคะ แต่ว่าหยิ่นของเราไม่ได้ไปอะค่ะ จึงทำให้หยิ่นของเราน้อยใจงอแงกับพี่วอ นั่นแหละค่ะ ที่เป็นเหตุอะค่ะ ต้นเหตุเกิดจากเหตุนั้นเลย และเราก็รู้แล้วค่ะว่าวันนี้ว่าเหตุที่ทำให้หยิ่นงอแงได้ขนาดนั้นคืออะไรค่ะเพื่อนๆ และเหตุผลที่ทำให้หยิ่นของเราไม่ได้ไปกับพี่วอก็คือหยิ่นติดสอบนั่นเองนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ หยิ่นของเรามีการสอบนะคะ แล้วก็มีพรีเซนต์งานนะคะ จึงทำให้หยิ่นน้อยอกน้อยใจพี่วอที่ไม่ได้ไปเที่ยวกับพี่นะคะจึงได้ตัดพ้อต่อว่ากับพี่วอ
ความสุขกันเยอะๆนะครับ เฮ้ยผมอยู่ได้แหม ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ไม่เป็นไรผมอยู่ได้อยู่คนเดียวได้อยู่แล้ว
ตั้งแต่เช้าเลยนะคะตอนนี้
พวกคุณสามคนก็เที่ยวให้สนุกเลยครับ
ก็ได้ น้อยอกน้อยใจพี่วอมากเลยนะคะ
ผมไม่เป็นไรเลยผมสบายมากเลย
ทำอะไรอยู่ช่วงบ่ายตอนนี้กำลังนั่งเล่นนะคะ นั่งคิดถึงหยิ่นอยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าพี่วอของเราอ่ะได้ส่งกำลังใจไปให้กับหยิ่นแล้ว น่าจะส่งกำลังใจไปแล้วล่ะค่ะ ว่าขอให้สอบได้สอบผ่านเร็วๆ จะได้มีเวลามาอยู่กับพี่เยอะๆใช่ไหมล่ะ เขาน่าจะบอกกันแล้วแหละค่ะ นี่และนี่เลยค่ะนักศึกษาของเรานะคะ หยิ่น ปีนี้เป็นปีที่สี่แล้ว หยิ่นของเราก็จะจบแล้วนะคะ ของเราต้องเกียรตินิยมอันดับหนึ่งแน่เลยค่ะ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งคงอยู่กับหยิ่นแน่นอนค่ะ เพื่อนๆคอยดูนะคะ ว่าเขาเป็นคนเก่งค่ะ นี่เลยค่ะ ลงสตอรี่บอกนะคะ ช่วงบ่าย คือกำลังรอพรีเซนต์งานอยู่นั่นเองค่ะ ตอนนี้อยู่กับเพื่อนๆนะคะ ช่วงบ่ายเหมือนกัน ก็ลงสตอรี่นะคะ ไม่รู้ว่าจะขย้ำใครนะคะ ตอนนี้พี่วอระวังตัวไว้ให้ดีนะคะ กลับมาต้องโดนหนักแน่เลย โดนขย้ำแน่นอนเลยค่ะ โทษฐานที่หนีเที่ยวใช่ไหม แล้วไม่ยอมให้น้องไปด้วยนี่ค่ะหลังจากที่สอบเสร็จช่วงประมาณบ่ายสามโมงนะคะ หยิ่นของเราก็ได้อัพสตอรี่อีกครั้งหนึ่งค่ะ รายงานตัวพี่วอนะคะ ตอนนี้คิดได้เลยว่าต้องรายงานตัวพี่วอเนาะ ว่าตอนนี้สอบเสร็จแล้วนะ นี้กลับมาได้แล้ว หยิ่นและนี่ก็เป็นหนึ่งวันนะคะที่ทั้งคู่อยู่ห่างกัน นับตั้งแต่ที่ทำงานด้วยกันมาทั้งคู่คงไม่เคยห่างกันได้นานขนาดนี้ และนี่คงเป็นหนึ่งวันหรือสองวันหรือสามวันที่เขาอยู่ห่างกันเมื่อไหร่ก็จะอัพสตอรี่ลง ไอ จี เพื่อบ่งบอกให้อีกคนนึงรู้ว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนยังไง โอ้ยมันเป็นอะไรที่แฟนมาก ไม่ต้องพูดค่ะ แค่ลงให้เขารู้แค่นั้นเอง แค่นี้ก็อย่างว่าล่ะค่ะ พี่น้องที่ไหนเขาจะลงสตอรี่บอกกันตลอดเวลาแบบนี้ ไม่มีหรอกค่ะ มีแต่แฟนเท่านั้นล่ะค่ะ ที่เขาทำกันแบบนี้ โอ้โห เวลาที่คุณพี่อยู่ไหน คุณพี่ก็จะบอกคุณน้องเสมอ แล้วก็เวลาที่คุณน้องสอบเสร็จหรือทำอะไรอยู่ คุณน้องก็บอกพี่ตลอด ตรงนี้เขาไม่เรียกพี่น้องค่ะ เขาเรียกแฟนนะคะ พี่วอ พี่วอรู้ตัวไหมคะเนี่ย ว่าคุณน้องอ่ะ เขารัก และก็คิดถึงพี่วอขนาดไหนถึงได้อัพสตอรี่บอกตลอด ตอนนี้หยิ่นน่ะสอบเสร็จแล้วนะ กลับมาเร็วๆ แทบจะทำให้มดขึ้น ไอ จี ได้เลยค่ะ ถ้ามดมันขึ้นได้มันคงบอกว่า โอ๊ย ทำไมพ่อกับแม่ถึงได้หวานอะไรขนาดนี้ โหย อยู่ห่างกันก็บอกกันตลอดว่าทำอะไรอยู่ โอ๊ย ไม่ไหวแล้วค่ะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะคะ วันนี้ก็ไม่ไหวแล้วค่ะ ทั้งวันแล้ววันนี้ จ้องแต่ ไอ จี ตาแทบจะหลุดออกมาแล้ว เพราะความฟินนั่นเองค่ะ จ้องแล้วจ้องอีกดูพรุ่งนี้ค่ะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกนะคะใน ไอ จี นะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะ พี่วออาจจะกลับไปนอนกับหยิ่นแล้วก็ได้นะคะ เดี๋ยวคุณพี่รายงานน้อง เดี๋ยวคุณน้องรายงานตัวคุณพี่ค่ะ ยิ่งเห็นยิ่งดูก็ยิ่งฟินค่ะเพื่อนๆ โอ้ยไม่ไหวแล้ววันนี้ ถ้ามีอะไรดีๆเด็ดๆ เดี๋ยวเมย์จะมาอัปเดตให้ดูกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ไม่ไหวแล้ว ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ